บอสนะครับผม
เออวันนี้ฟอสกับแบรนด์กีฬานี่คือตอบโจทย์เลยนะ
สุดๆ
เออยังไงบ้างเราปกติเราเป็นแนวออกกำลังกายแบบไหน
ก็ปกติก็ผมก็ออกกำลังกายพวก adventure อยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบเออเข้าฟิตเนสเยอะครับ หรือไม่บางทีเราก็แบบไปวิ่งบ้างเลยครับ ใช่
พอเป็น อี เอฟ คือตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลย Mayday Under ตอบโจทย์เลย เพราะว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยใส่ง่ายแล้วก็สบายครับผมใช่แล้วก็
มีแอบเล็งๆตัวไหนเป็นพิเศษ
เล็งไว้นะครับ ผมชอบเสื้อนะเอาจริงมันเป็น hood อะสมมติมันเท่ไงคือชอบเสื้อ
เออ
hood อย่างนี้ แต่ว่าเห็นเมื่อกี้พี่บี้บอกว่าไอ้มันเป็นแบบไอ้ปิดตาแบบแบบตีกอล์ฟแบบ
อ่าแมสใช่ไหม
เอออยากลองเหมือนกัน เพราะว่าก็เห็นสาวจีนเขาใช้กันเยอะ เราก็แบบอยากมีบ้าง
อืม
ใช่ครับ
แล้วถ้ามีก็คือเราจะลุยเอาดอเต็มที่เลย
ก็ถ้าแบรนด์ใจดี support ก็เต็มที่เลยครับผม ยินดีฮะยินดีมากครับผม
ก่อนหน้านี้ฟอสจะแบบแต่ส่วนมากจะอยู่ในฟิตเนสซะมากกว่า
โอ้ใช่ฟิตเนสมันง่ายฮะหมายถึงว่าเราแค่แบบเข้าไปเล่นฟิตเนสเดินไปแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากีฬาอื่นมันต้องบางทีก็ต้องนัดครูนัดเพื่อนบ้างแต่ฟิตเนสเราเล่นเองได้ก็เออเลยง่ายๆเลยครับใช่
ก็คือถ้าสมมติว่าได้ของเตรียมพร้อมออก Scarlet Heart ไปซ้อมเลย
ได้เลยครับผม
เออ
ใส่เลยครับใส่ hood ถ่ายหนังเลยใช่ไหมอ่า
เออ อ่ะอ่ะท้ายฝากฝากงานหน่อยอ่ะ
ครับผม
ขอฝากฝากงานฝากงาน
ฝากฝากงาน
ฝากงานเลยเหรอฮะ
ฝากแบรนด์นี้ฝากแบรนด์นี้หน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์ Mayday Under นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับชั้นสองครับที่แรกในประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยครับเพราะว่า accessory เขาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาพัดลมหมวก หรือว่า accessory ต่างๆก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับและที่สำคัญเสื้อผ้าเขาเนี่ยกันแดดกัน ยู วี เอ ยู วี บี เนื้อบางเบาซักง่ายกันน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็เท่มากๆมินิมอลใครใส่มินิมอลถูกใจแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นวัยรุ่นคุมโทนนะครับผมต้อง Mayday Under นะครับผม
อ่ะเรื่อง Scarlet Heart เมื่อกี้ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฟอส
ScarletHeart ตอนนี้นะครับดีครับผมอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆครับผมใช่ครับแล้วก็เราเพิ่งเหมือนเพิ่ง read through กันไปครับผมเพิ่ง read through กันไปก็ ล่าสุดก็เนี่ยแหละครับเพิ่ง read through กันเสร็จแล้วก็ยังยังไม่มียังไม่มีเขาเรียกว่าตอนนี้อยู่ read through เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอ step ต่อไปใช่ครับ
เพราะหลังจากอ่านบทแล้วอ่ะมีอะไรที่ฟอสรู้สึกว่ามันแบบท้าทาย
ก็ตอนที่ผมอ่าน read through แล้วผมก็รู้สึกว่าเออบทค่อนข้างท้าทายสนุกแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็มีหลายมิติมากๆครับผมก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดกล้องไวๆแล้วอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเข้มข้นตั้งแต่ตอน read through เลยอะคือปกติเราอาจจะเคยแบบ read through มาบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดเนี้ยอันนี้คือตอน read through ก็คือแบบว่าพี่ฝนแบบ energy เขาคือ เขาเป็นคนทำงานแบบเต็มที่แล้วก็ตอนที่เรา read through เขาก็อยากให้เรา read through เป็นตัวละครไปเลย เราจะได้รู้ว่าการที่เราอ่านออกมาเป็นตัวละครเนี่ย มันจะแบบเข้าถึงบทได้มากกว่า เพราะว่าอย่างอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็จะมีปัญหาเรื่องบางคำหรือว่าอะไรที่มันต้องพูดยากมันไม่ชินเนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบพูดออกมาจริง ๆ เราจะได้แบบหมายความนะครับอย่าง read through เรื่องก่อนผมอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าซีเรียสขนาดนี้เพราะด้วยอันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นพีเรียดใช่ไหมฮะมันก็เลยแบบมีความแบบว่า ต้องใช้ประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์เราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบต้องตามน้ำไปอ่ะเห็น
แต่หลายคนบ่นเรื่องเรื่องภาษาค
ครั่บผม
อนข้างยากนิดนึง
ก็มันก็จะมีคำบางคำที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยแต่ก็มันก็มีความยากอยู่อย่างผมเนี่ยก็มีหลาย ๆคำที่ผมต้องไปฝึกเหมือนกันใช่ครับ เป็นคำที่ไม่ได้เจอในยุคในในในปัจจุบันเนี้ย
แล้ว อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ความยากอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นแก๊งๆของเราเจ็ดองค์ชายกับอีกหนึ่งสาว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับได้ เจอกันแบบจริงๆจังๆละตั้งแต่วันเปิดตัว
ใช่ครับก็ หลังๆก็เจอกันบ่อยขึ้น เพราะว่าเราทำงานด้วยกันเยอะขึ้นก็น้องๆพี่ๆทุกคนก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เออเจอกันบ่อยก็ read through เสร็จก็ไปกินข้าวกันเลยครับใช่แต่ว่า <laughs> ขอโทษครับเออช่วงนี้ป่วยอยู่ขอโทษขอโทษก็นั่นแหละครับก็ ไม่ได้รู้สึกว่ายากอะไรก็รู้สึกว่าเข้ากับทุกคนได้ดีเพราะน้องๆก็ ในกองมันก็สนิทกันหมด ผมว่าบรรยากาศในกองนี้ก็ เอ้ยยังไม่ใช้คำว่าในกองไม่ได้ใช้คำว่าบรรยากาศตอน read through ก็ดีมากๆ ผมรู้สึกว่าเออเคมีของแต่ละคนเนี่ยน่าจะมันมากแน่นอนตอนวันตอนวันถ่ายนะใช่ครับก็คาดหวังอยากให้เปิดกล้องไวๆ
แล้วความแก๊งหนุ่มๆด้วยกันในกองเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ โอ้สนุก
ใครฟังใครพูด
เออ
ใครฟังใครพูดเหรอครับ
เพราะมันจะมีความวุ่นวายอยู่สุดๆเหมือนกันเนาะ
สุดๆสุดๆก็ถ้าเอาแบบว่าตอนนี้ให้ number one เอ่อจากการที่ read through มาผมว่า number one ตอนนี้น่าจะเป็นน้องโฟร์ น้องโฟร์แบบว่า energy เยอะน่าเออแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยเวลาอ่านไปก็จะแบบว่า ก็จะมีคำบางคำที่อ่านไปเออน้องเขาแบบยิ้มบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ว่าเห็นเขาบอกว่าแบบมีความแบบลงเส้นกันเยอะ
เออโดนเส้นผม
ส่วนมากจะเน้นขำกันซะมากกว่าเนาะ
อ๋อใช่ใช่การเน้น joy ๆครับแต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยเราจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าเออเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันเครียดหรือว่าอะไรก็เออเล่นกันแบบขำๆสนุกสนุกเพราะว่าอย่างคำบางคำตอน read through อ่านไปอย่างเงี้ยพี่ฝนเขาก็ขำ เออมันก็แบบใส่ inner กันก็ตลกกันดีอะไรครับใช่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเออเราก็ตอนเราทำตอน read through เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดณตอนนั้นครับใช่
แต่ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วเนาะจากจากตอนแรกๆ
ใช่ครับก็ตามตาม
พอเริ่มแบบ
step กับเออทางที่ค่ายเขาวาง roadmap ไว้ว่าเออเดือนนี้ต้องเริ่ม step เท่านี้เท่านี้มันก็เป็นไปตาม step ใช่ครับ step ต่อไปก็ เดี๋ยวถ้ามีเปิดกล้องอะไรนะก็รอ official แล้วกันเพราะเออผมผมไม่รู้จริงๆว่าเออตอนไหนแต่ว่าผมว่าก็ใกล้แล้วแหละครับใช่
แล้วของเรายังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งด้วย
อ๋อใช่ก็เป็นความลับในบทเพลงครับผมก็ Melody of Secret ก็อันนั้นก็ ก็ อืมตอนนี้ก็ ถ้าอัปเดตตอนเนี้ยผมก็เดี๋ยวรอ Official แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เออ อยู่ในขั้นก็คุยกับพี่เติ้ลผู้กำกับเรื่อยๆใช่ครับทิศทางก็เออทิศทางก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ใกล้ตัวสุดก็คือเป็น Scarlet Heart ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนั้นก็คือเหมือนถ้าเราทำ Scarlet Heart เนี่ยแล้วมีเรื่องนี้พร้อมกันเนี่ยเออผมผมอาจจะจะเหนื่อยทางค่ายเขาเลย manage ให้ให้ทุกคนนั่นแหละครับใช่ก็เลยเออมันจะง่ายกว่ากับการที่เราโฟกัสเป็นเรื่องๆไป ใช่
ก็เห็นแบบอาจากในใน teaser ที่ปล่อยตอนแรกเลยเนาะมีแบบอ่ะต้องเล่นไวโอลินด้วยเราต้องไปเรียนจริงๆไหม
ก็ผมคิดว่าคือผมก็เล่นไม่เป็นนะแต่ว่าเพื่อความเพื่อความอินแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีลองๆไปบ้างครับใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่ามันต้อง hard work เหมือนกันไอมันต้อง hard work เหมือนกันไอไวโอลินเพราะผมว่าเคยเห็นพี่สาวเล่นตอนเด็กก็ครับก็ยากเหมือนกัน
ก็แบบค่อยๆไปเนาะ
ค่อยๆไปเรา lip sync เอาก็ได้เนี่ย <laughs> เออเรา inner ได้แต่ว่า
เออเออ inner เรา inner เราได้อยู่ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้เรานักแสดงเราต้องเอาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาเพลงง่ายๆแล้วกันอะไรอย่างงี้ใช่
เออ ถ้างั้นกันก่อนหน้านี้เป็น แอล โอ แอล ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับโชว์ของเราถือว่าได้ความฮือฮานะ
ครับผม ก็ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบเพราะว่าเออรอบนี้ก็ มีน้องมาสคอตด้วยแล้วก็มีการขึ้นสลิงอีก
อ่า
ใช่ก็
เป็นไงบ้างขึ้นสลิงครั้งแรกเลยไหม
มีขึ้นสลิงแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนขึ้นกระเช้าอะครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาจริงก็ ก็คิดอยู่ว่าเออข้างบนนั้นอะดูข้างล่างก็เอ๊ะไม่ได้สูงขนาดนั้นพอขึ้นไปอยู่เออสูงนะ
เออ
สูงมากด้วยเลยครับมันจะมีตีลังกานู่นนี่ก็เออ ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่รู้สึกดีใจที่แบบได้ทำให้แฟนๆเลยใช่
แล้วถือว่าแฟนๆพูดกันถึงเยอะเหมือนกันเนาะเรื่องแบบอ่ะเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิท
อ๋อใช่ครับใช่
inner ของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็
น้ำตามากันแบบเป็นเม็ดเลยนะ
ก็ตอนนั้นเราเราร้องเพลงเพื่อนสนิทแล้วเออแล้วก็คือเราอ่ะเคยได้ยินครูก้อง เขาแบบว่าเออเขาบอกว่าเวลาเราร้องเพลงเนี้ย เออมันมันทัชใจผมนะครูก้องบอกว่าเออคนฟังอ่ะเขาไม่ได้ฟังหรอกว่าเสียงไหนจะสูงที่สุดเสียงไหนจะต่ำที่สุดเขาฟังแค่ว่าเสียงไหนอะที่ฟังแล้วเข้าไปแตะหัวใจเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นครูก้องก็จะบอกเวลาร้องเพลงอ่ะเราต้องหมายความตามที่เราร้องก็คือต้องมี emotional ค่อนข้างสูง เหมือนนักร้องหลายๆคนอ่ะพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินเวลาเขาร้องทำไมเราดูว่าเอ้ยทำไมคนนี้เขาร้องดีจังวะก็คือเขาร้องแล้วอินไปกับเพลงเราก็เลยเออจำตรงเนี้ยแล้วก็เอามา adapt ใช้กับตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบร้องเก่งเต้นเก่งอะไร อะไรเงี้ยเราก็เออเอา inner เข้าสู้แล้วกันแล้วน้องๆแต่ละคนก็ทำได้ดีมากๆโชว์ผมก็จะเป็นเรื่องของแบบการส่งอารมณ์ละกันก็ดีใจมากครับใช่ครับที่แบบได้ทำเพลงเพื่อนสนิทบุ๊คเป็นคนเลือกผมเป็นคนตาม
อย่างว่านี้เมื่อกี้พูดมาแล้วว่าเรามีลูกแล้วตอนนี้
ครับผม
ใช่ไหมน้องพงษ์ฟอของปอปอเป็นไงบ้างครับ
ครับผม น่ารักมากโทมัสฟ็อก
น้องออกมาเดินแบบเนาะ
น่ารักชอบไหมฮะโทมัสฟ็อกรู้สึกเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ไหมฮะรู้สึกเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใช่ไหมฮะ
เออ อืมเป็นเด็กเรียบร้อย
เป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กแบบหลังห้องที่น่ารัก ไปอยู่กับยายซังได้เลย
อ่า
คอนทราสต์
พร้อมรับงานให้ลูกไหม
ไอ้นะครับ
พร้อมรับงานให้ลูกเลย
พร้อมรับงานให้ลูกแล้วก็เอาพ่อไปด้วยนะครับผม
เอองานงานคู่เป็นงานหมู่
ลูกกับพ่อไม่อยากแยกจากกันนะฮะอยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกต้องไปทำงานคนเดียวพ่อเป็นห่วงไงเราเป็นเราเป็นพ่อติดลูกเออถ้าพ่อถ้าลูกต้องไปทำงานคนเดียวเราเป็นห่วงแล้วก็อยากจะทำงานกับลูกตลอดทุกงานครับผมใช่ไม่อยากแยกกันเลยใช่
อ่า
สุดท้ายเหมือนพอได้ทำหลายๆอย่างกับปีนี้พี่อยากรู้ว่า goal ของเราในปีนี้
จริงๆเหรอครับ โกปีนี้เหรอครับอืมจริงๆก็ ถ้าในเรื่องของ part ส่วนตัวก็ผมอยากจะ พัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยๆแหละเอออย่างล่าสุดก็ไปดูหนังส่งด่วนอ่ะ ใช่ไหมฮะ Under Express อะไรใช่ไหมก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ก็คุยกับพี่บี้ก็รู้สึกว่าเอออยากเรียนภาษาจีนบ้างอ่ะพี่จี้ก็ดูมีแบบว่าเอ้ย หน้าฟอนส่งฟอนถ้าพูดจีนได้ก็โอเคนะเผื่อไปเปิดโอกาสที่นู่นก็เพิ่งโกเพิ่งเด้งเมื่อกี้เอออยากอยากพูดจีนให้ได้ ใช่ครับ
ความหมายคุณ
ดูครูไปแล้ว ใช่ฮะก็อยากลองพูดจีนได้แล้วกัน อาจจะแบบไม่ได้ก็คงต้องพี่บี้ก็บอกว่าเออมันก็ต้องฝึกเยอะนะอะไรเงี้ยก็อยากลองดูเหมือนกันครับใช่เพิ่งโกเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้เลยตอนคุยกับพี่บี้ ใช่ฮะเพราะจริงปีนี้ค่อนข้างว่างเปล่าเหมือนกันได้โกมาแล้วหลังจากดูหนังเรื่องนี้แหละใช่ฮะ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เปิดกันลูกไปตรงกลางได้ครับ